สวัสดีค่ะทุกคน
大家好
วันนี้เราก็ยังมาอยู่ในคำศัพท์ของ
H S K
หนึ่งกันนะคะ คำศัพท์ในวันนี้ที่เราจะออกเสียงกันก็คือคำว่า แปด ปักกิ่ง โทรทัศน์ ด้านหลัง และคำว่าแมวค่ะ
ครับ งั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับ
โอเคค่ะ
ปา
แปด
八加八是十六。
แปดบวกแปดเป็นสิบหก
北京。
ปักกิ่ง
你去过北京吗？
คุณเคยไปปักกิ่งไหม
电视。
โทรทัศน์
我们喜欢看电视。
พวกเราชอบดูโทรทัศน์
后面。
ด้านหลัง
我在后面。
ฉันอยู่ด้านหลัง
猫。
แมว
我爸爸喜欢猫。
พ่อของฉันชอบแมว เป็นยังไงบ้างคะ คำศัพท์ไม่ยากเลยใช่ไหมคะวันนี้
ใช่ครับ เด็กๆครับภาษาจีนง่ายเหมือนพลิกฝ่ามือเลยใช่ไหมครับ อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับ FeiHong Family Channel นะครับ
สำหรับวันนี้เราสองคนลาไปก่อน ใจเจีย
再见。
น